สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่า ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ไม่เป็น อ่า วันนี้จะลงคลิป อ่า รัวๆเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่างเนาะ ไม่ว่าง มีธุระส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับลูกนะคะคุณผู้ชมเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ อ่า เพราะว่ามันใกล้วันแล้วนะคุณผู้ชม ใกล้วันแล้วไม่เป็นก็ มาจะมาคำนวณ คำนวณแล้วก็ลงคลิปลงคลิปเลยนะคุณผู้ชม ลงรัวๆเลยนะ ก็ อ่า สามารถ เอา อ่า คลิปนี้ไปเปรียบเทียบกับคลิปวิ่งล่างของแม่เบญที่ลงไปเมื่อ สักครู่ที่ผ่านมาเนาะคุณผู้ชม อันนี้ ก่อนจะไปชมคลิปแม่เบญก็กราบขอโทษขออภัยด้วยเนาะ มันมีลมมานะคุณผู้ชม มาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขในคลิปนี้นะเป็นเพียงสถิติ หลักการคิดนะคะ หลักการ คำนวณความน่าจะเป็นนะคะ เพื่อหาตัวเลขนะคะ ในการพิจารณาเลือกซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย นะคะ ทุกกรณีนะคะ โปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งนะคะ ทางเราเป็นเพียงนะคะ สื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมไม่มีเจตนาหลอกลวง มอมเมาประชาชนแต่อย่างใดนะคะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี ขอบคุณนะคะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะ ก็ ก็ย้ำเตือนกันทุกคลิปนะคุณผู้ชม นี่นะคะ คลิปนี้เราก็มาเจอกันนะคะ เด่นล่างชน สี่สูตร เด่นล่างชนสี่สูตร สิบหก มีนา สองห้าหกสาม เดี๋ยวไม่เป็นจะพูดผิดอีกเป็น สิบเจ็ด มีนานะคุณผู้ชม คือมองเห็นเป็นเลขเจ็ดนะ แล้วก็ ใจมันอยู่จะเลขเจ็ดนะคุณผู้ชม ก็เลย เมื่อวานนะ แต่ไม่เป็นก็ได้ขอโทษไปแล้วเนาะ ในคลิปเลขดับนะ ไม่เป็นบอก คุณผู้ชมไม่เป็น เบลอนะคะ ก็ คลิปนี้นะ เรามาเจอกัน เด่นล่างสี่สูตรนะคะ เด่นล่างสี่สูตร มันมีบางสูตรนะ บางสูตรมันจะไปชนกันในคลิปวิ่งล่างนะ คุณผู้ชมก็สามารถเอาคลิปนี้นะ ไป ไปเปรียบเทียบกับคลิปนี้ได้นะ คุณผู้ชม อ่า เดี๋ยวนะคะ มาเจอสูตรแรกเลยนะ สูตรแรก สูตรแรกใช้หลักหมื่นสามครั้ง หลักสิบบนสองครั้ง หลักหน่วย หน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง สิบหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่ สิบท้ายนะสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สอง สามครั้งนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือเรียงเรียงถูกแล้วนะคะเรียงถูกแล้วก็ นะคะ ก็เจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด บวกสามบวกสามเมื่อกี้ไม่เป็นทำตกเนาะบวกสามตรงนี้ด้วยนะ บวกแปดนี้นะคุณผู้ชม บวกเก้า นี้นะ เก้าสองครั้งแล้วก็ บวกหลักหน่วย บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์นะคะ เจ็ดบวกเจ็ดบวกสามบวกสามบวกแปดบวกเก้าบวกเก้า นะคะ เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกสามเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามสิบห้า สามสิบห้า บวกเก้าเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกเก้าเป็นห้าสิบสามห้าสิบสามบวกศูนย์ได้ห้าสิบสามห้าสิบสามบวกศูนย์ได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสามบวกศูนย์ได้ห้าสิบสามนะก็ใช้ ใช้สามตัวเดียวนะคุณผู้ชมใช้สามตัวเดียวสามตัวนี้บวกด้วยสามคงที่ได้กับได้หกนะคะได้สามกับหกนะคะ สูตรที่หนึ่งได้สามกับหกนะคะ สูตรที่สอง หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อย ท้ายที่หนึ่ง ร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะคุณผู้ชมนะก็ แปด บวกแปดบวกเจ็ด บวกแปดบวก ห้า นะคะ แปดแปดเจ็ด แปด ห้าเท่ากับสามสิบหกนะคะ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสามยี่สิบสามบวก แปดเป็นสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดบวกห้าเป็นสามสิบหกนะคะเป็นสามสิบหก ใช้หกตัวเดียวนะคุณผู้ชมเป็นตัวเด่นตัวแรก บวกด้วยหนึ่งคงที่นะเป็นเจ็ดได้หกกับเจ็ดนะคะได้หกกับเจ็ด สูตรที่สองได้หกกับเจ็ดนะคะสูตรที่สามนะคะ สูตรที่สามอันนี้ไม่เป็นไม่เป็นไม่เอานะคุณผู้ชมด้านด้านนี้ไม่เอานะคะด้านนี้ไม่เอาเพราะว่าผิดนะ สูตรที่สามใช้ สิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างสองครั้ง นะคะ สิบบนหน่วยบนสิบล่างสองครั้ง สามบวกแปดบวกเก้าบวกเก้านะคะ สามบวกแปดบวกเก้าบวกเก้า สามบวกแปดบวกเก้าบวกเก้านะสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็นยี่สิบเก้า เก้านะบวกห้านะบวกห้าเท่ากับสี่นะสี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่ง อ้าว เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เป็นบวกผิด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ห้าบวกหนึ่งไม่เป็นบวกผิดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู บวกผิดบวกผิด น่าจะบวกผิดนะคะน่าจะบวกผิด เดี๋ยวนะ ขออภัย ตรงนี้ ตรงนี้ต้องเท่ากับหกนะคุณผู้ชมบวกหนึ่งนะคะเท่ากับหกนะคะ ขอแก้ไขเนาะคุณผู้ชม เป็นหกนะคะ ตรงนี้เป็นหกนะไม่เป็นบวกผิดนะขออภัยเนาะ อ่าสูตรที่สามเออสูตรที่สามได้เก้า เก้าสี่ห้า เก้าสี่ ห้า หกนะคะคุณผู้ชมเก้าสี่ห้าหกนะคะ สูตรที่สี่นะคะสูตรที่สี่ใช้หลักหมื่นสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่สอง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ หน่วยท้ายที่สอง สองครั้งแล้วบวกด้วยหนึ่งคงที่นะคุณผู้ชม ก็ได้เท่ากับเจ็ดบวกเจ็ด บวกสาม บวกสาม บวกแปด บวก ศูนย์ บวกศูนย์บวกหนึ่งคงที่นะคะ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่สิบสี่บวกสามได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปดยี่สิบแปดบวกศูนย์ได้ยี่สิบแปดยี่สิบแปดบวกศูนย์ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งคงที่ได้ยี่สิบเก้านะ ใช้เก้านะคุณผู้ชมเก้าบวกห้าคงที่ นะคะได้สี่สูตรที่สี่ สูตรที่สี่ได้เก้ากับสี่นะคุณผู้ชม สังเกตนะคะ สูตรที่หนึ่งได้สามกับหก นะคะสามกับหก สูตรที่สองได้หกกับเจ็ด นะคะ สูตรที่สามได้เก้าสี่ห้าหก นะคะ สูตรที่สี่ได้เก้ากับสี่นะคะเก้ากับสี่ นะคุณผู้ชมก็ เอาไปเปรียบเทียบ เอาคลิปนี้นะคะไปเปรียบเทียบกับคลิปนี้ว่ามัน แม่เบนว่า คุณผู้ชมชมคลิปนี้ กับคลิปนี้คุณผู้ชมก็สามารถถูกรางวัลได้นะอันนี้ความคิดของแม่เบนนะคะเพราะว่าเลขมันจะ เลขมันจะสัมพันธ์กันอยู่นะคุณผู้ชมเลขมันจะสัมพันธ์กันอยู่นะนะคะ เอาคลิปนี้ไปเปรียบเทียบกับคลิปก่อนหน้านี้คลิปวิ่งล่างนะอันนี้เด่นล่างสี่สูตรอันนี้วิ่งล่างวิ่งล่างนะคุณผู้ชมนะก็อันนี้ไม่เป็นก็ไม่ได้มาคำนวณย้อนหลังให้ดูนะคะไม่ได้มาคำนวณย้อนหลังให้ให้ดูคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอาสูตรนะไปคำนวณย้อนหลังดูว่ามันเข้ามากี่งวดนะนะคะ นี่นะ สูตรแรกได้สามกับหกสูตรที่สองได้หกกับเจ็ด สูตรที่สามได้เก้าสี่ห้าหกนะ สูตรที่ เอ่อสูตรที่สี่ได้เก้ากับสี่นะคะคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นก็ไม่รู้เนาะเพราะมันเป็นความชอบส่วนตัวนะคุณผู้ชมไม่เป็น อ่าก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะคุณผู้ชมไม่เป็นทำ YouTube ก็ยังไม่ได้มีรายได้อะไรนะคะก็ ก็นั่นแหละกำลังใจคือการกดไลค์กดแชร์นะคุณผู้ชมเพื่อที่คลิปจะได้กระจายกระจายไปนะนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะไม่เป็นก็จะ พาลูกสาวนะไป ไปสมัครเรียนเนาะคุณผู้ชม ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าเนาะนะคะสวัสดีค่ะเฮงเฮงรวยรวย เฮงเฮงรวยรวยนะก็ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ตัวเลขในคลิปนี้เป็นเพียงสถิติและแนวคิดหลักการคิดหลักการคำนวณนะคะ เพื่อ เพื่อคำนวณหาหาความน่าจะเป็นเพื่อหาตัวเลขในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ นี่นะโปรดใช้สติในการลงทุนทุกครั้งทางเราเป็นเพียงสื่อกลางนะคะคุณผู้ชม ในการนำเสนอเท่านั้นไม่มีเจตนาหลอกลวงมอมเมา ประชาชนแต่อย่างใดขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณนะคะ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะคะสวัสดีค่ะ